กระต่ายหยกบนดวงจันทร์ปรุงยามา 3,000 ปี เพื่อปรุงโอสถทิพย์ให้ฉางเอ๋อ ในระหว่างนั้นได้ลองตัวยาสำคัญนับล้านชนิด แต่ก็ไม่สามารถปรุงออกมาได้สักเม็ด จนกระทั่งเมื่อเร็วๆนี้การระเบิดของเทคโนโลยีโลก มีคนขึ้นไปบนดวงจันทร์และพากระต่ายตัวเมียขนาดเล็กไปด้วย มันเพียงแค่คลอเคลียกับกระต่ายหยก ตัวยาสำคัญสีชมพูก็ปรากฏขึ้นมา มันยืนนิ่งอยู่ที่เดิม หรือว่าที่ล้มเหลว 3,000 ปีเพราะไม่มีแฟน จริงๆ แล้วเสี่ยวไปบนโลกเป็นกระต่ายธรรมดามาก เป็นเพียงของขวัญที่เฟยเฟยได้รับ แต่แม่ของเธอป่วยและจากไป เสี่ยวไปจึงอยู่เคียงข้างเธอตลอดมา หลายปีผ่านไปเฟยเฟยยังคงไม่พ้นจากความเศร้า แต่พ่อกลับพาผู้หญิงคนหนึ่งกลับบ้าน ต้องการหาแม่ใหม่ให้เธอ และพาเจ้าเด็กน้อยที่น่ารำคาญมาด้วย คิดว่าตัวเองเป็นซูเปอร์แมนทั้งวัน แค่ปลุกพลังสายเลือดก็สามารถชนทะลุกำแพงได้ เฟยเฟยไม่สามารถยอมรับได้ ตั้งแต่เด็กแม่ของเธอเล่าเรื่องทายาทของฉางเอ๋อให้เธอฟัง เธอคิดว่าพ่อของเธอควรจะเหมือนฉางเอ๋อที่จะรักและดูแลแม่เพียงคนเดียว แต่ในเทศกาล